นี่คือ CyberVerse One Step Changer Sky BYTE ร่างฉลามดูน่ารักแปลกๆ ครีบอกช่วยพยุงให้หุ่นมันดูลอยขึ้น ไม่นอนราบติดพื้นไปเลย แต่จะดูเหมือนฉลามมีขาหน้ามากกว่า หางปลาหมุนได้โดยที่ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังจะหมุนไปคนละทาง เทียบกับตัว Spark Armor Sky BYTE การแปลงร่างให้ดึงครีบหลังขึ้นพร้อมๆกับดึงท้องปลาลงมา เสร็จแล้วก็พับแขนลง มันเกิน one step แล้วแฮะ แล้วก็จะได้ร่างหุ่นที่รูปทรงค่อนข้างแปลกมาก แต่เดี๋ยวก่อน ตัวนี้มันมีแขนขวาจริงๆซ่อนอยู่ที่หลังหัวฉลาม ทีนี้เราก็จะได้ร่างหุ่นที่ประหลาดกว่าเดิมอีก แขนขวาเป็นก้อนกลมๆที่ปั๊มรูปมือขวา ส่วนแขนซ้ายมีก้อนใบพัดโตๆอีก และการที่มันไม่มีปีกที่หลังแบบที่สกายไบค์อื่นๆจะมีกัน ทำให้ร่างหุ่นมันดูเรียบเอามากๆ มาดูจุดขยับกันบ้าง ไหล่ขวากางออกได้ ข้อศอกหมุนได้ พับได้ โอ้แกเป็นหัวฉลามแล้ว บิดแขน 360 องศาได้ ไหล่ซ้ายกางออกได้ บิดแขน 360 องศาได้ ลูกเล่นอื่นๆก็ยังเป็นใบพัดที่หมุนแล้วชิ้นหน้ากับหลังจะหมุนไปคนละทางได้เหมือนเดิม เทียบขนาดกับ Blackout Studio Series เทียบกับตัว Spark Armor ดูแล้วยังกับไม่ใช่ตัวเดียวกันเลย การแปลงร่างให้กางแขนทั้งสองข้างออกก่อน แล้วกดส่วนหัวกับส่วนขาเข้าหากัน แล้วค่อยพับหัวฉลามให้เข้าที่ ว่ากันตามตรงตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ร่างหุ่นและร่างฉลามทำมาไม่ค่อยสวย แถมการแปลงร่างค่อนข้างติดขัด มีหลายครั้งที่กดหัวไม่ลงหรือดึงหัวไม่ขึ้น หรือระหว่างพับส่วนขามันอาจจะไปชนไหล่ขวาทำให้เกิดการสะดุดและพับให้จมในครั้งเดียวไม่ได้ นั่นทำให้การแปลงร่างตัวนี้ดูค่อนข้างน่ารำคาญ จริงๆเรื่องที่ตัวนี้มีแขนขวาแบบปกตินี่ ผมเพิ่งรู้ระหว่างทำวิดีโอนี้เอง ถึงว่ามาใส่รู 5 มม.มาหลังหัวฉลามทำไมก็ไม่รู้ แถมเป็นแค่รูปแขนขวาที่จมเข้าไปในหลังหัวฉลามอีก แต่อย่างน้อยร่างฉลามก็ทำมาดูค่อนข้างน่ารักนะครับ